สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับซึ่งเจอเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับก็ วันนี้วันอังคารนะครับเป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับก็ยังคงจัดโดยทีมงานพิยินดีนะครับแล้วก็จัดที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเหมือนเดิมนะครับเวลาเดิมถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู เหมือนเดิมนะครับหกโมงตรงเป็นต้นไปนะครับก็วันนี้ดูมวยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยดูบอลชิงชนะเลิศซีเกมกันแล้วกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันว่าทีเด็ดเต็มตีนผมให้ใครกันบ้างเนี่ยนะครับขอบคุณทางสปอนเซอร์นิดนึงนะครับขอบคุณทาง แอท เอ็ม ยู เอ วาย สองสอง นะครับขอบคุณขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับมาวันนี้คัดมาเรียบร้อยนะครับมีทั้งช่วงแรกและก็ช่วงที่สองด้วยนะครับช่วงแรกที่คัดมามีสองคู่ด้วยกันนะครับพุ่งตรงไปที่คู่รองรายการเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือคู่ของทนายเจ้าเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเจอกับทางด้านเจ้าสายฟ้านะครับกสามัคคีนะครับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากันเพชรรัตนะเนี่ยมาชั่งได้ตามพิกัดนะครับส่วนทางด้านเจ้าสายฟ้าเนี่ยนะครับมา สิบห้าจุดเก้า ขาดจุดหนึ่งนะครับมา สิบห้าจุดเก้า ขาดจุดหนึ่งรูปร่างถือว่าปาดหัวตัวเท่านะครับถือว่าปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับไปดูพื้นเพฟอร์มหลังคู่นี้เป็นอย่างไรก่อนที่จะไปดูนะครับเรทเปิดอยู่ที่เพชรรัตนะนะครับเพชรรัตนะต่อ ห้าสี่ นะครับคู่นี้นะครับทางด้านในเจ้าเพชรรัตนะนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับหรือว่ารัตนชัยเอ้ยเจ้ารัตนะน้อยนะครับสิทธิ์ครูเพียรนะครับหรือว่าเพชรชัยอึ่งอุบลตัวเดียวกันนะครับเป็นมวยแทนนะมวยแทนเจ้าศีลธรรมนะครับก็ซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีเลยนะครับจังหวะฝีมือดีครบเครื่องนะครับช่วงหลังเนี่ยชนะมารัวๆเลยนะนะครับชนะยอดเอกชนะศีลธรรมชนะรุ่งเรืองเล็กชนะยอดกฤษดาแล้วก็พลิกแพ้ไอ้เจ้าเพชรสุวรรณนะครับนอกจากนั้นเนี่ยอีกไฟต์หนึ่งก็กลับมาแจ้งเกิดแล้วนะครับชนะคะแนนชนะชรันไปส่วนนั้นเจ้าสายฟ้านะครับกสามัคคีหรือว่าบ้านนักสู้ยิมนะครับเข้มมวยไทยตัวเดียวกันมวยนครราชสีมาซ้อมอยู่ปิ่นสินชัยนะครับก็อายุสิบเก้าปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบหกนะครับวันนี้การเตรียมตัวดีกว่าจังหวะมือเหมือนกันนะครับฟอร์มหลังเนี่ยแพ้ยอดสนั่นนะครับชนะคะแนนเพชรมนตรีแล้วก็ชนะไอ้เจ้าโร่เงินมานะครับซึ่งผมมองว่าการเตรียมตัวได้เปรียบก็จริงอ่ะนะครับแต่นี้มาเจอมวยที่เป็นเจ้าถิ่นอ่ะมวยคนจัดอ่ะนะครับผมขอไปที่นั่นในเจ้าเพชรรัตนะแล้วกันนะครับเพราะว่าเรทเปิดเป็นต่อด้วยนะครับจัดไปที่เพชรรัตนะนะครับช่วงหลังฟอร์มดีสะดุดแพ้แค่ไฟเดียวเองนะครับส่วนนั้นคู่รายที่สองที่จะให้กันนะครับเป็นคู่ของทางด้านเจ้าคู่เอกเลยเพชรเมืองสวงนะครับกอซอยตันนะครับเจอกับแก่นแก้วสบุญมีฤทธิ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่ากันนะครับเพชรเมืองสวงเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้าลดจุดห้าส่วนแก่นแก้วมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามก็ลดไปปอนด์หนึ่งนะครับเลทเปิดอยู่ที่เพชรเมืองสวงเนี่ยต่อห้าสี่นะครับรูปร่างคู่นี้เนี่ยนะครับอ่ะรูปร่างเนื้อตัวเนี่ยนะครับก็ถือว่า ปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับถ้าจะดูใหญ่กว่าลอยกว่าเนี่ยมองว่าแก่นแก้วอาจจะลอยกว่านิดนึงนะครับแต่เรื่องของการยืนไหมนะครับมันก็เลยทำให้ดูใหญ่ดูเล็กกันเพราะว่าจริงๆมันใกล้เคียงกันสุดแหละนะครับคู่นี้นะครับเพชรเมืองสวงกอซอยตันหรือว่าเพชรอำนาจสวนสร้างบัญจานะครับ ซ้อมอยู่สิทธิ์ภายงามนะครับมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือนะครับช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแพ้พิทแลนด์มาสองแล้วก็ล่าสุดเดี๋ยวชนะคะแนนฉลามดำมาถือว่าแจ้งเกิดได้แล้วส่วนนั่นแก่นแก้วครับเป็นมวยจากนครศรีนะครับซ้อมอยู่สอบุญมีฤทธิ์นะครับมวยซ้ายเหมือนกันจังหวะฝีมือเหมือนกันนะครับอาวุธหลากหลายเหมือนกันนะครับแต่กว่าจะออกได้แต่ละทีคิดโคตรนานนะครับถ้าเป็นภาษาสมัยก่อนก็เป็นประเภทแบบติดแอคอะนะครับคิดนานเหลือเกินประหยัดอาวุธเหลือเกินนะครับก็ฟอร์มเอ่อต้องบอกว่าดีกว่านะกลับกันนะเพราะว่าเขาชนะสองแล้วก็มาสะดุดแพ้ล่าสุดแพ้เพชรศิลาไปนะครับซึ่งผมมองว่ากระดูกการผ่านมวยความเก่าเนี่ยพอๆกันนะครับแต่ถ้าชื่อมวยที่มาก่อนก็ต้องไปที่เพชรเมืองสวงก่อนนะครับจัดไปที่ทางด้านไอ้เจ้าเพชรเมืองสวงแล้วกันนะครับแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งคู่ที่จะให้กันเป็นคู่แรกช่วงสองนะครับไอ้เจ้าบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะครับเจอกับสุสาครปอเพชรไข่แก้วสี่สิบเอ็ดกิโลกรัมมวยเด็กนะครับบัลลังก์เพชรเนี่ยมาชั่งได้ตามพิกัดส่วนสุสาครเนี่ยมา สี่สิบจุดสี่ ขาดจุดหกเลทเปิดบัลลังก์เพชรต่อ สองหนึ่ง เลยนะครับก็เรื่องของสีเสื้อหน้าเสือบรรยากาศดีกว่าแหละนะครับยังไงก็ต้องไปที่บัลลังก์เพชรไว้ก่อนนะครับวันนี้เนี่ยอยู่แดงหมดเลยแล้วก็สายต่อหมดเลยนะครับที่จะให้ไปสามรายเดี๋ยวสรุปกันนิดนึงก็จะมีทางด้านเจ้าเพชรอรัตนะนะครับหนึ่งแหละนะครับไปอยู่ที่เพชรเมืองสวงแหละอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อีกรายหนึ่งไปที่ทางด้านในเจ้าบัลลังก์เพชรนะครับที่ราคาแพงสุดในวันนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะนี่คือทีเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีมีชัยแล้วก็ฝากติดตามกันทุกๆช่องทางเลยนะครับพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ